คนเรามันเป็นอย่างนี้เว้ย ด่าคนอื่นได้ โหทำร้ายคนอื่นได้ ทำความเดือดร้อนใส่คนอื่นได้ แต่ใครแค่แค่แบบแสดงความคิดเห็นกลับ ไม่ได้เลยนะ จะเป็นจะตายเอาให้ตายให้ได้ เฮ้ย โอ้ย มันเจ็บปวดความรู้สึกมากลึกๆ เจ็บลึกว่ะ เจ็บลึก เจ็บจี๊ด ปลีด ถามหน่อยแล้วที่ ไปทำร้ายคนอื่นเขาก่อนนะ อืม เขาแค่ตอบกลับเองว่า เฮ้ย คุณทำแบบนี้ไม่ใช่นะ เกินไปนะ ไม่ได้ งง งงปะ คือเราจะทำลายทำร้ายกันให้ เสียใจเสียความรู้สึก และเสียชีวิตกันทำไม ในวันหนึ่งเราก็ต้องตายจากกันไปอยู่ดี happy สวัสดีครับ Rap happy RAPLEESTYLE bye.